สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเตียบ่อกี้เรียนรู้วิชาอะไรบ้าง จะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ เตียบ่อกี้เกิดที่เกาะร้าง บิดาชื่อเตียชุยซัว เป็นศิษย์คนที่ 5 ของเตียซำฮง ผู้ก่อตั้งสำนักบูตึง ส่วนมารดาชื่อฮึงสู้สู้ เป็นลูกสาวของพญาอินทรีคิ้วขาว ผู้นำแห่งพรรคอินทรีฟ้า เตียบ่อกี้นั้น ได้รับการตั้งชื่อจากราชสีห์ขนทองเจียซุ่น ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรม เตียบ่อกี้ใช้เวลาในวัยเด็กอยู่บนเกาะน้ำแข็งอัคคี เรียนรู้ทักษะการอยู่รอดขั้นพื้นฐาน ศึกษาศิลปะการต่อสู้ และทักษะการอ่านเขียนจากพ่อแม่และพ่อบุญธรรม ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเตียบ่อกี้นั้นได้เรียนรู้วิชาอะไรบ้าง วิชาที่ 1 วิชาแพทย์ เรียนรู้จากหมอเทวดาโอ้แชงู ซึ่งสามารถใช้ทักษะนี้รักษาได้ทุกอย่าง เช่น อาการบาดเจ็บภายในและภายนอก ถูกพิษ กระดูกหัก และอื่นๆอีกมากมาย หากใครได้ดูในฉบับซีรีส์ก็จะเห็นว่าเตียบ่อกี้นั้นใช้วิชาแพทย์รักษาผู้คนเป็นจำนวนมาก แม้แต่ลุงสามกับอาหกของเขาที่กระดูกหักก็ยังรักษาได้ แต่ต้องมียาที่ใช้เฉพาะนะครับ บวกกับแนวทางวิชาการแพทย์ที่เตียบ่อกี้ศึกษามา 2. หมัดเจ็ดทำร้าย เรียนรู้จากพ่อบุญธรรม นามราชสีห์ขนทองเจียซุ่น วิชานี้นับว่ามีอานุภาพร้ายกาจยิ่งนัก หมัดเจ็ดทำร้ายนั้นประกอบไปด้วย หัวใจเป็นธาตุไฟ ปอดเป็นธาตุทอง ไตเป็นธาตุน้ำ ม้ามเป็นธาตุดิน ตับเป็นธาตุไม้ บวกกับพลังความร้อนและเย็น พอฝึกปรือก็จะทำร้ายทั้ง7สิ่ง ทั้ง7ประการล้วนถูกทำลาย อ่อนยุ่น แฝงความอ่อนในความแข็ง แฝงความแข็งในความอ่อน ใช้ขวาง ส่งตรง และหดเข้าครับ ศัตรูต้านทานพลังสายแรก ไม่อาจรับพลังสายที่2 และต่อให้รับพลังสายที่2ได้ พลังสายที่3 4 5 6 และ 7 ที่ปล่อยออกมาพร้อมกันนั้น จะรับได้อย่างไร และเพราะเหตุนี้จึงเรียกวิชานี้ว่าหมัดเจ็ดทำร้ายครับ และผู้ที่ฝึกวิชานี้สำเร็จนับว่ามีน้อยยิ่งนัก ซึ่งในดาบมังกรหยกนั้นมีเพียงแค่เจียซุ่นกับเตียบ่อกี้เท่านั้นครับ แม้แต่สำนักคงทงก็ไม่มีใครสำเร็จวิชานี้เลย วิชาที่ 3 พลังเก้าเอี้ยง เตียบ่อกี้หลังจากที่ช่วยผ่าตัดท้องของลิงข้าง ก็ได้พบกับคัมภีร์เก้าเอี้ยงที่ซุกซ่อนอยู่ภายในนั้น ซึ่งคัมภีร์เก้าเอี้ยงนั้นเขียนขั้นอยู่ในคัมภีร์ลังกาวตารสูตร หรือเรียกได้ว่าเป็นคัมภีร์ธรรมะของศาสนาพุทธนิกายมหายาน เขียนโดยภาษาสันสกฤต โดยมีทั้งหมด 4 เล่ม แต่มีหลวงจีนท่านหนึ่ง ได้เขียนเค้นวิชาเก้าเอี้ยงเป็นภาษาจีนไว้ หลักของวิชาเก้าเอี้ยงนั้น จะแตกต่างกับวิชาต่อสู้ทั่วไปทั้งแผ่นดิน อาทิเช่น ไม่คอยตามตนเอง แต่คอยตามผู้อื่น คอยตามผู้อื่นจะดำรง สามารถชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อด้อยของผู้อื่นได้ หมายความว่าเมื่อพบคู่ต่อสู้ หากคู่ต่อสู้ไปทางซ้าย ก็ไปทางซ้ายตาม แต่ถ้าคู่ต่อสู้ไปทางขวา ก็ให้ไปทางขวาตาม ทำให้สามารถอย่างรู้กำลังผู้อื่นได้ ผิดหลักวิชาต่อสู้ทั่วไป ที่ชี้แนะว่าชิงลงมือก่อนจะได้เปรียบ เมื่อฝึกถึงขั้นสูงสุด ถึงกับสามารถใช้ลมปราณคู่ต่อสู้ มากระแทกทำร้ายใส่คู่ต่อสู้ได้ ซึ่งผู้ที่ฝึกพลังเก้าเอี้ยงสำเร็จนั้น ไม่เพียงมีพลังลมปราณกล้าแข็ง พลังเก้าเอี้ยงยังก่อเกิดเป็นพลังลมปราณให้กับผู้ฝึกตลอดเวลา คล้ายมีพลังใช้ได้ไม่หมดสิ้น เมื่อพลังลมปราณที่ใช้หมด ก็จะก่อตัวขึ้นใหม่อย่างรวดเร็ว ยิ่งมายิ่งกล้าแข็ง นับเป็นสุดยอดวิชาลมปราณอันดับหนึ่งในแผ่นดินอย่างแท้จริงครับ วิชาที่ 4 พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล เตียบ่อกี้ ฝึกปรือ โดยมีเสี่ยวเจียว เป็นผู้แปลเคล็ดข้อความให้ ซึ่งผู้ที่ฝึกวิชานี้ได้ ต้องเป็นประมุขนิกายเม้งก่าเท่านั้น นับแต่ผู้บัญญัติวิชานี้ขึ้น ก็ไม่เคยมีประมุขนิกายคนใด ฝึกสำเร็จอีก นอกจากเตียบ่อกี้ วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลเป็นหลักการโคจรพลัง ใช้กำลังภายในอย่างแยบคาย เป็นการดึงพลังซ่อนเร้นที่อยู่ภายในกายของคนออกมา ยิ่งผู้ที่มีกำลังภายในลึกล้ำ พลังภายในกายยิ่งท่วมทะลักดุจน้ำป่า และนอกจากใช้เคลื่อนย้ายวัตถุนับพันช่างได้แล้ว ยังสามารถสะท้อนเปลี่ยนทิศทางการโจมตีของศัตรูได้ ยืมพลังของศัตรูทำร้ายต่อบุคคลที่ 3 ชักนำพลังของศัตรูสร้างช่องว่างรอยโหว่ของกระบวนท่าฝ่ายตรงข้ามได้ วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลขั้นที่ 1 ผู้ที่มีไหวพริบปฏิภาณจะฝึกสำเร็จได้ภายใน 7 ปี ส่วนชนชั้นรองลงไปอาจฝึกสำเร็จได้ภายใน 14 ปี เมื่อฝึกถึงขั้นที่ 2 หากใช้เวลามากกว่า 21 ปี ไม่มีความรุดหน้า ก็ไม่อาจฝึกขั้นที่ 3 ต่อได้ หากยังขืนฝึกจะถูกธาตุไฟเข้าแทรก เมื่อฝึกถึงขั้นที่ 5 จะสามารถบังคับลมปราณทั่วร่างได้ตามใจปรารถนา คิดปล่อยออกก็ปล่อยออก คิดล้างเข้าก็ล้างเข้า ทุกประการเป็นไปตามความต้องการ ซึ่งวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลนั้นมีทั้งหมด 7 ขั้นครับ แต่ผู้ที่บัญญัติวิชานี้ฝึกปรือได้เพียงแค่ขั้นที่ 6 เท่านั้น เพราะขั้นที่ 7 บัญญัติขึ้นตามจินตนาการเพื่อมุ่งหวังเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม และเตียบ่อกี้ก็ฝึกถึงขั้นที่ 6 เช่นกันครับ วิชาที่ 5 กรงเล็บมังกรของสำนักเส้าหลิน เตียบ่อกี้เรียนรู้จากคงแซ่ไต้ซือ ตอนที่ต่อสู้บนยอดเขากวงเม้ง วิชานี้มีทั้งหมด 38 กระบวนท่า แต่ละท่านั้นแฝงด้วยความเกี้ยวกราดดุร้าย แต่บางครั้งก็แฝงความอ่อนหยุ่น และไม่ปรากฏช่องว่างรอยโหว่นับว่าเป็นยอดวิชาคว้าจับของแผ่นดิน ซึ่งวิชานี้เป็นหนึ่งใน 72 ยอดวิชาของเส้าหลิน เตียบ่อกี้อาศัยไหวพริบและศึกษาแนวทางของวิชา จากการจู่โจมของคงแซ่ไต้ซือ จากนั้นก็ได้ผสานวิชากรงเล็บมังกรเข้ากับพลังเก้าเอี้ยงทำให้มีอานุภาพรุนแรงและว่องไวกว่าเดิม จึงสามารถเอาชนะคงแซ่ไต้ซือได้ครับ วิชาที่ 6 วิชาไทเก๊ก เตียบ่อกี้เรียนรู้จากเตียสำฮงผู้เป็นอาจารย์ปู่ ในตอนที่เตียบ่อกี้นั้นต่อสู้กับ 3 ยอดฝีมือของมองโก และในภายหลังเตียบ่อกี้ก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติม จนบรรลุถึงขั้นสุดยอด วิชาไทเก๊กนั้นนับเป็นสุดยอดวิชาของสำนักบูตึง ซึ่งบัญญัติโดยปรมาจารย์เตียซัมฮง มีความเป็นเอกลักษณ์และผิดแผกแตกต่างจากวิชาอื่นทั่วไป กล่าวคือ ใช้ความอ่อนสยบแข็ง ใช้ความนิ่งสยบเคลื่อนไหว ก่อเกิดพลังหมุนวนไม่ขาดตอน แม้กระบวนท่าเชื่องช้าถึงใช้ออกทีหลัง แต่ก็พิชิตคนได้ก่อน วิชานี้ใช้หลักวงกลมหมุนวนไม่ขาดตอน สร้างพลังและกระบวนท่าเป็นลักษณะวงกลมต่อเนื่อง มีทั้งวงกลม วงเฉียง วงลี ก่อเกิดเป็นพลังหมุนวน สามารถชักนำกระบวนท่าของศัตรูได้ วิชาหมัดไทเก๊กไม่เพียงเน้นความสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ท่วงท่ายังต้องผ่อนคลาย เคลื่อนไหวตามจิตสำนึก รวมจิตสมาธิกับสภาพร่างกายเป็นหนึ่งเดียว ทุกท่วงท่าแฝงความสว่าง ทั้งปกปิด ทั้งเปิดเผยผสานกัน โดยมีเคล็ดสำคัญคือ ว่างเปล่าโปร่งโล่ง พลังหนุนสูง ห่อหุ้มทรวงอก ยกแผ่นหลัง คลายช่วงเอว ถ่วงตะโพก ทิ้งหัวไหล่ ลดข้อศอกครับ ต่อมาวิชาที่ 7 เคล็ดวิชาในป้ายประกาศสิทธิ์อัคคี เตียบ่อกี้เรียนรู้โดยมีเสี่ยวเจียวเป็นผู้แปลเคล็ดข้อความให้ครับ ในตอนที่ต่อสู้กับเหล่าทูตเปอร์เซีย ซึ่งเคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลของเม้งกานั้น ความจริงมีต้นกำเนิดมาจากเปอร์เซีย แต่เมื่อหลายร้อยปีก่อน หลังจากตกทอดสู่แผ่นดินตงง้วน ทางด้านเปอร์เซียกลับสูญหายไป วิชาฝีมือขั้นพื้นฐานของชาวเปอร์เซียนั้นอาจดูผิวเผินธรรมดาจริงแต่ระหว่างที่ใช้ออกก็ลึกล้ำยิ่งนัก ซึ่งเคล็ดข้อความในป้ายประกาศสิทธิ์อัคคีนั้น เมื่อแปลเป็นภาษาฮั่นจะมีความหมายว่าสมควรซ้ายแท้จริงหน้าสมควรขวาแท้จริงหลังสามหลอกล่อเจ็ดจริงแท้จากไม่มีกลายเป็นมีฟ้าสี่เหลี่ยมแผ่นดินกลม เตียบ่อกี้เมื่อได้ยินข้อความสั้นๆเหล่านี้คล้ายกับว่าอยู่ท่ามกลางเมฆดำทั่วท้องฟ้าและพยายามเชื่อมโยงเคล็ดความหมายประโยคนี้เข้ากับเคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลที่ตนได้ฝึกปรือมาแต่ความจริงที่สามทูตเปอร์เซียเรียนรู้มานั้นเป็นเพียงวิชาแรกเริ่มที่อยู่ในเคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลขั้นที่1แต่บนป้ายประกาศสิทธิ์อัคคีนั้น ได้จารึกเคล็ดวิธีพลิกแพลงเอาไว้เป็นเหตุให้เพิ่มความลึกล้ำพิสดารซึ่งอาจเรียกได้ว่าการที่เตียบ่อกี้ฝึกปรือวิชาจากป้ายประกาศสิทธิ์อัคคีนั้นถือว่าเป็นการฝึกวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลขั้นที่7ก็ได้ครับ วิชาที่8วิชาสุดท้ายคัมภีร์เก้าอิมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเตียบ่อกี้นั้นจะศึกษาและเรียนรู้ในภายหลังหรือเปล่า เพราะตอนที่เตียบ่อกี้ได้คัมภีร์เก้าอิมมาจากจิวจี้ยักษ์นั้นตอนแรกเขาคิดอยากที่จะทำลายทิ้งครับเพราะคิดว่าเป็นวิชามารแต่เมื่อเปิดดูกลับพบว่าเป็นสุดยอดวิชาที่หาได้ยากยิ่งและไม่ได้เป็นหลักวิชามารอะไรเลยเตียบ่อกี้จึงเก็บรักษาไว้กับตัวและคิดจะนำไปปรึกษากับเตียสำฮงผู้เป็นอาจารย์ปู่ ซึ่งคัมภีร์เก้าอิมนั้นถูกแบ่งออกเป็น2เล่มโดยเล่มแรกบันทึกหลักการของพื้นฐานวิชาฝีมือและเคล็ดกำลังภายในขั้นสูงไว้ ส่วนเล่มหลังนั้นได้จดบันทึกวิธีการฝึกปรือ ซึ่งในคัมภีร์เล่มแรกนั้นเป็นหลักวิชาลมปราณขั้นพื้นฐานเมื่อปรับพื้นฐานสำเร็จจะมีพลังภายในกล้าแข็งเพื่อเป็นพื้นฐานในการฝึกปรือวิชาอื่นต่อไป ช่วงท้ายของครึ่งเล่มแรกนั้นจะบันทึกเคล็ดลมปราณเทพเก้าอิมไว้ นับเป็นสุดยอดวิชากำลังภายในหากฝึกสำเร็จจะมีพลังลมปราณเปี่ยมล้น ส่วนคัมภีร์ครึ่งเล่มหลังนั้นเป็นการฝึกปรือภาคปฏิบัติเช่นวิชาฝ่ามือขยี้หัวใจกรงเล็บกระดูกขาววิชาเคลื่อนย้ายวิญญาณ วิชาหมัดกำราบมารและวิชาหดเส้นเอ็นย่อกระดูก แต่หากไม่ได้ศึกษาและฝึกปรือตามขั้นตอนแล้วก็จะเข้าสู่เส้นทางวิชามารดังเช่นจิวจี้เยียกนั่นเองครับ และนี่ก็คือวรยุทธ์ที่เตียบ่อกี้ได้เรียนรู้ภายในเรื่องครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวรยุทธ์ที่เตียบ่อกี้ได้เรียนรู้ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้นอย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ